โอเคนี่ก็มาขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ขอสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับแล้วสำหรับเกม Minecraft เช่นเคยแล้วนี้เรามาอยู่กันในโลก juijutsu kaisen แล้วนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาลองจับเจ้า Jujutsu เนี่ยมาปะทะกับเหล่าบอสของ Twilight Forest นั่นเอง ซึ่งจะมีบอสโหดๆมากมายเลยนะครับซึ่งผมว่าทุกคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะก็เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันนะครับผมว่าพลังของมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเนี่ยจะสามารถเอาชนะบอสจาก Twilight Forest ได้หรือไม่แต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าคือกดแล้วแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคผมมาฮะตอนนี้มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างแรกเนี่ยเราก็จะทำการ warp ไป Twilight Forest ก่อนเลยแล้วกันซึ่งวิธีการ warp ก็คือทำการขุดหลุมแบบนี้นะครับผมแบบนี้แล้วก็ทำการวางดอกไม้ลงไปแบบนี้1 2 3แบบนี้ ฮะโอเคผมแล้วก็สีแดงมุมๆ จากนั้นเนี่ยตรงกลางก็วางน้ำลงไปนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ทำการโยน diamond ลงไปนั่นเองโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็1
Okay.
2 3ปึ๊บ โอเคโยนลงไปแล้วก็นี่เรียบร้อยครับผมนะได้มาแล้วนะครับผมเสร็จแล้วก็กระโดดเข้าไปเลยละกันนี่ โอเคเรียบร้อยครับผมโอเคเรียบร้อยผมตอนนี้ก็มาอยู่กันใน Twilight Forest แล้วนะครับผมก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งนะครับผมซึ่งก็บอกเลยนะครับผมว่ามีเหล่า monster แล้วก็บอสมากมายเลยนะฮะเอาว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันที่การปะทะแรกเลยละกันโอเคผมและเราก็ไปอยู่ที่บอสตัวแรกนั่นเองครับผมปึ๊บนี่เจ้าอัลฟาเยตินะครับหรือว่าเป็นแบบเยติตัวจ่าฝูงนั่นแหละนะครับผมนะซึ่งเอาเป็นว่าไฟเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าเยตินี้น่าจะไม่ได้โหดมากอะไรขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นผมจะเอาจับใครดีเอาเป็นมิวะแล้วกัน น้องมิวะเขาได้ประโยชน์นะครับซึ่งจะได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าไม่รู้นะน้องมิวะตัวเดียวเนี่ยจะสามารถเอาชนะเจ้าอัลฟาเยติได้หรือไม่เอาไว้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป โอเคตอนนี้แล้วอุ้ยโอ้โหตอนนี้เปิดมาแล้วมีวะเปิดมาแล้วนะครับแล้วก็ฟันไปหนึ่งทีอุ้ยเจ็บเหมือนกันนะแต่มีวะก็รู้สึกเหมือนจะแอบเจ็บนิดนึงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่เท่าไหร่นะอุ้ยแต่ว่ายังไงอุ้ยเยติ เฮ้ยมันตีไม่เข้าเลยนะทำไมมีวะเหมือนกับว่าจะไม่สามารถโจมตีเยติได้เลยโอเคตัวนี้ยังไงเดี๋ยวมีวะโดนรัวอย่าบอกว่ามีวะจะตายอ่ะยังได้อยู่นะครับเลือดเยติมีอยู่ประมาณ200ผู้ชมเยอะมากนะโอเคตัวนี้อุ้ยแต่ว่านิดเดียวนิดเดียวตัวนี้ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วแล้วก็ยังไงมีวะจบเกมได้หรือไม่มีว่าจะจบเกมได้หรือไม่ตอนนี้เดินมาแล้วแล้วก็ยังโดนเวติฟาดอยู่เฮ้ยทำไมไม่ให้ไม่ลุ้นจังเลยเดี๋ยวนี้มาผมตอนนี้มาแล้วเบิร์นเข้ามาเดียวมีวะสู้เขาสู้เขาลูกอีกช็อตเดียวแล้วก็สุดท้าย โอเคเรียบร้อยครับผมโอ้โหมีวะชนะไปได้นะแต่ว่าก็เกือบกันนะโอเคผมเรียบร้อยนะฮะไฟแรกก็ชนะไปนะผมว่าตัวอัลฟาเยติอะยังไม่ได้โหดอะไรมากนะแบบยังไม่ได้โหดอะไรมากนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยแล้วกันนะ โอเคผมมาถึงกันแล้วนะฮะและตัวต่อมานั่นก็คือนี่เจ้า Snow Queen นั่นเอง เลือด200เหมือนกันนะครับผมมาซึ่งรอบนี้เนี่ยผมจะลองเป็นเจ้าตัวอะไรดีเอาเป็นน้องมากิแล้วกันครับผมมาเมื่อกี้เป็นมิวะไปแล้วรอบนี้มาเป็นน้องมากิแล้วกันนะอยากจะรู้เป็นไงนะน้องมากิจะสามารถต้านเจ้า Snow Queen อยู่หรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันนะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1ไปเลยโอเคทีนี้มาแล้วผมนะโอ้โหมีโอ้โหเมื่อกี้ใส่ยับเลยผมนะเว้ย Snow Queen ก็ Snow Queen เถอะมีบินได้นะบอกว่าบินได้แล้วไงมากิต้องขมุมแล้วก็เฮ้ยบ้าน่ะเกินไปเกินไปตอนนี้โอเคตอนนี้โอ้โหมีกีตาร์มาไม่สนใจนะมากิตบยับแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะโอ้ยมากิชนะไปผมดูดิเลือดแทบไม่ลดเลยนะฮะถือว่าแบบ โหดมากก็เรียบร้อยนะสำหรับSnow Queen ก็แพ้ไปนะยังไม่เท่าไหร่เลยเว้ย แล้วครับผมมากันต่อนะครับสำหรับตัวที่3แล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้ามัชรูมนั่นเองนี่เจ้ามัชรูมนะหรือเจ้าบัวนะฮะก็โหดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะงั้นรอบนี้เอาเป็นตัวอะไรดีท่านผู้ชมผมเอาเป็นน้องแพนด้าแล้วกันนะนี่คือรอบนี้ผมพยายามจะแบบแบ่ง airtime ทุกคนเลยมาแล้วมาลองดูนะครับว่าแพนด้าเนี่ยสามารถเอาชนะเจ้าไม้ ไม่ใช่ mushroom นี่หว่ามันอ่านว่ามิโนชรูมนะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1ไป โอเคทีนี้แพนด้าอ้าว ไม่ตีกันด้วยเหรอ โอ้ยตีแล้วนะโอ้เมื่อกี้คือชาร์จพลังอยู่เหรอได้ไงอุ้ยเมื่อกี้โอ้โหบ้ามาก เฮ้ย อุ้ยตกใจเลยเกินไปครับพี่ตึงมากนะคือเมื่อกี้คือแบบผมนึกว่ามันจะไม่ตีกันแล้วนะโอ้ตึงเมื่อกี้คือเจ้าแพนด้าคือชาร์จพลังอยู่นะนี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย โอเคผมมาต่อกันสับตัวที่4แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นะครับผมนอกจากเจ้านากานี่เองนี่อุ้ยอาจจะแหลกๆนิดหน่อยนะเพราะว่าดูดิมันเล่นชนบล็อกพังหมดนะครับผมก็เจ้างูนะฮะเป็นแบบว่าเป็นงูแบบเจ้าแม่นาคีอะไรอย่างงี้นะครับผมนี่โคตรโหดนะฮะมาซึ่งรอบนี้นะครับสำหรับเจ้านากาเนี่ยผมว่าน่าจะต้องแบบอัพระดับมาหน่อยไหมผมจะลองเป็นน้องอิตาโดริแล้วกันนะครับผมให้รอบนี้ให้ยูจิแบบให้ตัวประกอบของเราได้โชว์นิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นเอานานามิด้วยมา2ตัวแล้วกันนะครับเผื่อยูจิไม่ไหวนะฮะมาพร้อมแล้วหนึ่งต่อไปปุ๊บ โอเคตอนนี้ยูจิมาแล้วนะครับแล้วยังไงคือมันยังไม่เข้าระยะใช่ไหมฮะ โอเคอุ้ยเข้าแล้วเราจะดีอุ้ยยูตีฟาดไปหนึ่งเทียบนะอุ้ยจะ250เลยเอาเว้ยได้อยู่นะครับตอนนี้มีเขาวงกตแล้วยูจิบอกยังไงเขาวงกตมันไม่ใช่ประเด็นนะครับตัวนี้ฟาดแล้วก็เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวแล้วก็อีกนิดเดียวช็อตเดียว ตีให้โดนสิวะ โอเคแล้วก็โอ้เรียบร้อยครับผมเกินคือแบบอย่าคือมันโหดเกินไปหรือยังไงวะฮะคือยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ยก็ตายซะแล้วนะครับผมปะโถเว้ยคือว่ายูจิมันเร็วไปอ่ะงั้นผมจะทำการเสกนากาใหม่อีกรอบนะครับผมแล้วก็รอบนี้เอาเป็นนาโนมิไหมโอเคไหนลองเสกมาสิมานาโนมิ ทีนี้นาโนมิมาแล้วครับเป็นยังไงแล้วก็ฟาดไปนี่ก็แรงอยู่เหมือนกันนะแล้วผมรู้สึกว่าหรือว่าเพราะว่าตัวจิจูมันโหดปะก็เลยแบบดูเหมือนแรงแล้วก็สามารถเอาชนะพวกบอสแบบชิวๆเลยอะเนี่ยมานี่นามิบอกแล้วไงแล้วไงฮะคิดว่าขยับได้แล้วว่าเฟี้ยวเหรอฮะตัวนี้นี่ไงมาโอเคชิวมากโอ้โหบอกคำสาปบอกโอ้ยเกะกะคำสาปไม่ต้องมายุ่งนะนามิบอกนามิจัดการเองเดี๋ยวนี้มาฟาดนิดเดียวเดี๋ยวไงยังไงตายไหมตายเหอะพี่ตายเถอะครับฟาดไป แล้วก็สุดท้าย นิดหนึ่งเห็นไหมโอเค เรียบร้อยครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับผมก็โหดนะเอาจริงไม่ต้องถึงมือนานามิหรอกแค่ตัวประกอบหัวส้มก็โอเคแล้วแหละก็ชนะได้เลยโอเคผมมาต่อกันที่บอสตัวที่ 5 เลยนะครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยเรามากันถึงปราสาทของลิชนั่นเองนี่เจ้าลิชนะครับผมนะซึ่งรอบนี้เนี่ยผมจะให้มาปะทะกับตัวอะไรดีเอาเป็น อินุมากิแล้วกันน้องอินุมากินะครับผมแล้วก็เมกุมิด้วยอ่ะให้2ตัวเลยนะครับผมรอบนี้นะฮะมาเดี๋ยวดูซิว่าจะชนะเจ้าลิชได้หรือเปล่านะเอาเป็นอินุมากิแล้วกันนะฮะมาไปอินุมากิ let's go ตัวนี้ยังไงเฮ้ยไม่เข้าเลยนะครับผมดูดิเหมือนกับว่าเมื่อกี้พยายามโจมตีหลายรอบนะแต่ว่าลิชเหมือนจะไม่เป็นไรนะโอเคอาจจะแบบว่าการโจมตีไม่เข้าใช่ไหมไม่เป็นไรงั้นเอางี้เอาก็เข้านิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรเอาลองใหม่นะมาเมกุมิมาช่วยด้วยเอาโอเคตอนนี้เมกุมิก็มาช่วยนะครับนี่เสกกบเสกอะไรมาแล้วนะฮะดูดิมันจะเข้าไหมมันเหมือนกับว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเจ้าลิชนะฮะคือผลของมันอะคือว่าจะต้องให้โดนไอเนี่ยโดนพวกลูกแก้วจากตัวลูกสมุนของมันยิงเองนะครับถึงเลือดจะถึงจะลดนะเพราะว่าเนี่ยถ้าผมไปตีอะ ก็ถือมันจะตีไม่เข้านะเห็นไหมเอาจริงอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอาตัวไหนมามันก็ไม่มีผลปะวะ ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเสียดายนะครับผมเอาซะแบบสองตัวนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะฮะ นะครับแล้วก็อ่ะโอเคเอาเป็นว่าสับเจ้าลิชก็ประมาณนี้แล้วกันนะคือเนี่ยมันไม่ประโยชน์จริงนะเนี่ยมันสู้กันไปก็ไม่มีผลนะเอางี้ไหนๆก็ไหนๆละเอาผมลองหน่อยไหมผมลองเป็นโกโจแล้วกันมารู้สึกเหมือนกับว่าอินุมากิจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะถ้าเกิดเป็นโกโจน่ะมันจะยังไหวไหมอ่ะลองดูนะครับผมมาตอนนี้เรียกเทพเจ้าโกโจมานะครับผมดูซิว่าลิชจะทนโกโจได้หรือไม่นะโอเคตอนนี้โดนโอ้โห โดนโกโจเปิดไปนะเปิดสีอะไรไปไม่รู้ว่าแต่แรงอยู่เหมือนกันนะนี่โดนดูดนะครับแต่ว่าเลือดไม่ลดเลยเว้ยเหมือนกับมันเปิดมุกเกน ดูดิมันเหมือนกับไอ้เจ้าลิชที่มันเปิดมุเกนสู้กับโกโจอะ เนี่ยเห็นไหม บอกแล้วมุเกนมันโกงนะครับผมอย่าไปหาเปิดนะฮะอ่ะโอเคผมประมาณนี้นะครับเจ้าลิชนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บอสตัวต่อไปเลย โอเคครับผมนั้นแหละก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายกันแล้วนั่นเองครับผมซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมขอกลับมาโลกปกติแล้วกันนะเพราะว่าถ้าไปโลกนู้นนะคงจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับอุ้ยเมื่อกี้แอบเห็น spoil ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะเอาเป็นว่าทำเหมือนยังไม่เห็นนะครับผมโอเคเวลาบอสตัวสุดท้ายของเราในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้าไฮด้านั่นเองครับผมปึ๊บ นี่เฮลไฮด้านะครับอ๋อไม่ใช่ผิดเรื่องนะเป็นมังกร3หัวนั่นเองนะครับผมซึ่งมาเรามาลองดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมมาเอาเป็นว่าผมขอลองเปิดจากเอาตัวอะไรมาสู้กันดีอ่ะเอาเป็นน้องยูตะไหม ยูตะยังไม่ได้แบบเฉิดฉายเลยนะครับรอบนี้นะมาเรามาดูดีกว่านะว่ายูตะจะสามารถชนะเจ้าไฮด้าได้หรือไม่นะครับผมถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปยูตะโอคาสึโอเคอุ้ยตัวนี้มีดาบอุ้ยมีดาบคาบไปข้างหลังด้วยอ่ะให้เกินให้เกินโอเคแล้วไงตอนนี้ เอามันไม่สู้กันเลยเหรอมันไม่สู้กันอะไม่เป็นไรนะครับผมมาผมมี item ลับอยู่นะมาวันนี้ สู้กันซะ ปึ๊บ นี่โอเคตอนนี้ตีกันยังตีกันยังตีกันยัง ยูตะไม่ตีจริงเว้ยไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นตัวอื่นก็ได้มางั้นเอามากิมามากิมากิตีไหมมากิแพนด้านะครับผมยูตะอายุอันนี้ด้วยยูจิด้วยอ่ะเอาให้หมดเลยนะครับตอนนี้เอานานามิด้วยมาดีตัวสู้ไหมตอนนี้ยังไง ไม่สู้เลยเหรอใครได้อยู่ทั้งตัวเนี่ยนะคือทุกคนจะแบบยืนดูมันแบบว่าโจมตีอย่างเงี้ยเหรอวะโอ้เสียดายนะไม่เป็นไรเอางี้สุดท้ายแล้วมาโกโจมาโกโจเจนี่โกโจโกโจต้องช่วยแล้วไหมโกโจไม่ช่วยเลยนะฮะคือเหมือนกับว่าน่าจะเป็นไอ้เจ้าไฮด้านี่น่าจะเป็นตัวบั๊กแหละนะเพราะว่าตั้งแต่ดาบพิฆาตศูนย์ที่ผมเคยเอามาสู้ละมันก็ไม่สู้กับไฮด้าเหมือนกันนะครับผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรครับผมนะเอางี้ถ้าไฮด้าไม่ได้ใช่ไหมงั้นผมลองแบบว่าจับบอสสักตัวเนี่ยมาสู้กับโกโจไหม มาลองดูนะครับจะรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเป็นบอสตัวมาสู้กับโกโจจะเป็นยังไงนะมาเอาพัฒนาการนะครับผมแล้วก็สโนว์ควีนครับผมหยิบมาประมาณนี้เลยนะฮะมาดูซิว่าถ้าให้ทั้งหมดเนี่ยมาปะทะกับโกโจตัวเดียวอ่ะจะไหวไหม ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสามหยิบมาเสกเลยปึ๊บ1 2 3 4แล้วก็โกโจมา นี่โอเคจะดีโกโจมาแล้วนะครับแล้วไงจะโจมตีโอ้โห หนึ่งดอกเอ้ยหายเลยเกินไปนะครับตึงเกินแต่นี้โอเคมาแล้วก็มีสีฟ้ามาผมแล้วก็ เรียบร้อย ทีนี้ก็ตายแล้วอ่ะ คือไม่ต้องไปถึงมือแบบโกโจเลยจริงๆคือไม่ต้องถึงมือคนอื่นนะครับโกโจตัวเดียวพอรับจบนะจริงๆผมว่ามาโกโจก็ไม่ต้องนะจริงผมแค่อิตาโดริตัวเดียวอ่ะน่าจะสู้ได้หมดแล้วนะครับผม ถือว่าไอ juijutsu kaisen ของเราเนี่ยพลังมันโหดจริงนะถ้าเทียบกับเรื่องอื่นนะครับผมก็ถือว่าโหดอยู่นะฮะจะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับนะก็โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการจับตัวละครมาปะทะกันในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะฮะก็จะเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยจับตัวละครไหนมาปะทะกับตัวละครไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสวัสดีผมเซเบอร์ซีเนี่ยขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย